สวัสดีครับ รู้ไหมว่าทำไมผมไม่มาถ่ายคลิปเลยครับ ผมไปเรียนครับ แล้วนี่คือแม่ผมกินโดนัทนะครับ นี่ครับ แม่ผมสวยมากเลยครับ ผมถึงต้องปิดหน้าครับ อย่ามาแย่งแฟน เอ้ยไม่ใช่ อย่ามาแย่งแม่ผมนะครับ แม่ผมสวย แม่ผมกินโดนัทอยู่ครับ
สวยจริงปะ
สวยจริง วันนี้นะครับ นี่แม่ผมมีแหวนด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่คือโดนัทครับ โดนัทครับ
พอแล้ว
ผมขอกินน้ำก่อนครับ อร่อยมาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แค่เนี้ย ไม่มีสาระเลย
<laughs>
อ๋อมาติกะตู้
กุ้งสด